ใส่ไป อือหือ อืม อืม สวัสดีครับผมวันนี้ผมมาทำอาหารเช้าแบบอร่อยที่สุดในโลกเช่น มายองเนสกัญชาอ่าผมจะมาทาขนมปังทาเนยทาทาชีสใส่ชีสแล้วมันยืมออกมาแล้วมันร่อยร่อยพี่น้องเออเพราะว่าร่อยนะมายองเนสกัญชามีความร่อยแล้วมีมีหลายเปอร์เซ็นต์นะครับผมสามยูโรเป็นประเทศเล็กที่ผลิตมาเช็ดคือประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผลิตมายองเนสกัญชามาเดี๋ยวผมจะทาเนยอันนี้ผมทาเนยแล้วนะครับผมอ่าเลียดเนยพี่น้องนะเลียดเนยเลียดเนยภาษาไทยว่าเลียดเนยอ่าถ้าภาษาไทยก็ นะเลียดเนยนะเลียดเนยเลียดเนยอือหือผมจะทำอันนึงใส่ชีสอีกอันนึงไม่ใส่ชีสผมจะเลยนะครับว่ามันจะร่อยเป็นพือบางเอาเราใช้เป็นพืออือหือ นะครับผมทีนี้ผมก็เปิด มายองเนสกัญชาเลยพี่น้อง อือหือ มันมีความหอมครับผมเดี๋ยวชิมก่อนเลยร้อย ไอ้นี่จะโอ้รสกัญชามากว่ามันฝรั่งทอดกรอบอ่ะ ไอ้นี่จะโอ้ร่อยว่า มีความหอมจริงครับไม่กี่หก ใช่เลยเนาะ ใส่ไป อือหือโอ้โห เป็นพลื้เลยดิอือหือ อือหือใส่เข้าไปพี่น้องอือหือใส่เข้าไปเลยนะใส่หมาร่อยหมาใส่หน่อยร่อยหน่อยพี่น้องนะเออนะ อือหือปิดฝา ปั๊บทีนี้ เราใส่ ชีส ชีสเข้าไปใส่เข้าไปเลยใส่เข้าไป อือ ใส่ชีสทั้งสองอันเลยใส่ชีสร่อยผมว่าร่อยมันมันร่อย เออกระทบกับมายองเนสกัญชาเรากับชีสแล้วก็มีความยืมออกมาไล่ลงมาไอ้ยำ ยังไม่ทันกินเดียวโชดเลย เออ ยังทันกินเดียวโชดเลยพี่น้องเออเลยไอ้จ่อใส่ชีสได้เยอะไอ้ร่อยนี่พี่น้องไอ้ร่อยนี่เออทีนี้อีกเพ่งนึงที่เราทาเนยแล้วนะครับผมอีกเพ่งที่เราทาเนยเข้าไปนะอีกเพ่งนึงเราก็กรบเข้าไปเลยกรบ สองอันอีกเพ่งเราก็กรบกรบถึงเราเสียบปลั๊ก อ่าเสียบปลั๊กทีนี้เราก็ใส่ในตัวนี้เลยพี่น้องแล้วก็มันบีไฟขึ้นมาเดี๋ยวพอไฟดีดขึ้นมาคือว่าพัง เออแบบนี้เลยครับผมรอประมาณสัก สามนาทีหรือสี่นาทีอ่ะเดี๋ยวชีสมันจะยืมออกมาพอชีสยืมออกมาแล้วมันจะมีแบบไม้ๆขนมปังอ่ะเออแบบนี้ครับผมโอ้โห แบบนี้เลยพี่น้องเออ หอมหอมกับหอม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 เอ้ยอย่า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  ผมชอบห้าเล็กเป๊ะๆไม่เละนะพี่น้องนะ พอดีที่ไทยไม่มีเราก็พยายามห้าเล็กเป๊ะๆให้กับพี่น้องเล่พี่น้องนะอ่า ไม่ใช่ว่าผมบาบาโชดโชดก็คือผมจะอะไรแบบเป๊ะๆเป็นคนเป็นคนที่เป๊ะๆกับห้าเล็กแบบที่คนไม่เคยเห็นไม่เล่ในเมื่อเขาไม่มาอยู่ในจุดนี้ผมก็มาให้มามาทำให้ดูครับผมอือหือ อือหือ เดี๋ยวผมคิดเลย อือหือ คิดเลยพี่น้อง อือหือ ชีดเยิ้มพี่น้องชีดเยิ้มชีดเยิ้มอือหือ โอ้โหห้อมว่ะห้อมห้อม เดี๋ยวให้ชีดเยิ้มพี่น้องชีดเยิ้มอือ อือชีดเยิ้มเลยพี่น้อง ห้อม กินแล้วนะครับผม ร่อย มีความร่อยของมายองเนส มีความร่อยของชีสขนมปังเนย อือหือ อืม อืม อือหือ เฮ้ย มันมีแรกเปอร์เซ็นต์ครับ เที่ยง หรือว่าพิมพ์เข้าไปใน Google กันนะพิมพ์คำว่า มายองเนสกัญชาแล้วมันจะขึ้นมาเป็นประเทศเละประเทศสวิตเซอร์แลนด์เพราะว่าประเทศสวิตเซอร์แลนด์ได้ผลิตตัวนี้ออกมาเป็นประเทศ เป็นประเทศเละนะครับผม ผมลองพิมพ์ใน Google แล้วมันขึ้นมาครับผมอ่า นะครับผมมันกลั่นมาด้วยเมล็ดแล้วก็ใบของมันนะครับผมเป็นน้ำมันได้มาใส่เป็นตัวนี้เลย ร้อยครับผมไม่โกหก คือเป็นมันผสมอยู่ในนี้ครับ มันมีความหอมของกัญชาครับผมมีความหอมแต่ว่าหอมไม่มาแต่แต่มันหอมครับผม อืม ร้อยร้อยยิงไม่เยอะเลยเท็ดอืม ลองพิมพ์ใน Google เลยผมลองพิมพ์ใน Google เลยมันขึ้นมาไม่เชื่อ ไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่รู้ว่าส้มของไทยได้ไหมครับผม อืม ร้อย อือหือ อืม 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 อืมอืมยืดยืมเลยอย่างยืดทำไมยืดเนี่ย อืม ร้อย หนักปรุงอาหารนะไม่เป็นประโยชน์ นะมันลงไม่ได้ดูดละเพราะไม่ได้ดูดอย่างช่างนะครับผมแต่ว่าผมชอบปรุงในอาหารนะมันทำให้ร่อยอ่ะ อืม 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 อืมพัน มันมีอักขระอีกอย่างนะอีกแบบนึงอืม มีอักขระอีกแบบนึง อือหือ อือหือ อือหือตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ว่ามันมีมายองเนสแบบนี้ด้วย ซึ่งเราให้เปิดต้องมาให้ จะซื้อเลนต้องมาที่สวีเดน โรงเรียนว่าเป็นหรืออืมมันก็โอเคมันก็ร่อยกับมันร่อยกว่ามายองเนส เอ่ออีกแบบนึงครับผมอืม มีความมันมีความหอมของกัญชา มันทำให้ทำให้ดูดูดูร่อยเวลาเรากินนะพี่น้องเออดูร่อยดูร่อยดูร่อยฮะ อืม ถึงใส่ชีสกันอืมอืม ร่อย อืม อร่อย อืม อร่อยมาก อร่อยอร่อยจริงๆเลยเนาะเสร็จนะอร่อยจริงอืม กินต่อโอเควันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมมาทำขนมปังอบ ใส่เนยใส่ชีส ใส่มายองเนส กัญชา อ่าสามยูโรไปหาซื้อได้ในห้างสวิตเซอร์แลนด์นะสามยูโรนะครับผมโอเคชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับครัวหนุ่มใต้ซึ่งเป็นเด็กชาวพังงาได้มาใส่นับประเทศสวีเดนวันนี้ก็ฝากไว้นี่มาทำให้เลยเว็บของเป๊ะๆพี่น้องนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ